ใส่ข้าวใส่น้ำ ข้าวสุกแล้วพี่น้องจ้า นะคะ ข้าวสุกแล้วข้าวสุกแล้ว ข้าวเหนียวอ่อนๆมาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันยามมื้อเช้าเด้อ นึ่งข้าวแล้วก็สิไปหากินข้าว เอาข้าวเย็นออกก่อนเนาะ เรียบร้อย ใส่ข้าวใส่น้ำ ยามเช้าสายแล้วพี่น้อง อุ่น อ่า อย่างก็ปอดหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ อุ่นปอดหมูต้มไว้แต่คืนนี่มาอุ่นอีกนะคะ ว่าสิกินกับปอดหมูนั่นแหละ ว่าสิตำบักหุ่งก็คือสิส่งเช้าจังหน่อย ก็เลยสิบ่ตำนะคะ ก็เลยสิบ่ตำนั่นแหละ เอาไว้ถ้าตำตอนสายๆจักหน่อยเนาะจ้ะ เช้าโพด เช้าโพดพี่น้อง อ่า กินเช้าหลายก็บ่ค่อยปานใดเนาะจ้ะเนาะ เอาควันข้าวออกจักหน่อยก่อน เอาเรียบร้อยพี่น้อง ข้าวเหนียวเฮาพุ่นนะ อุ่นใจ ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ไปใส่ก็อุ่นใจพายไปแห้งคัก พายไปกับเจียวบวง สุดยอดอลังการเนาะจ้ะเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็พายไป วันนี้ก็จะมาตักเอาต้มอันนี้ก่อนนะพี่น้อง เอาถ้วยก่อนพี่น้องจ้ะ มาตักเอาต้มปอดไปกินก่อน นะคะคืออยาก ข้าวแต่เช้าเลยได้มาเนี่ย ต้มปอดของเรา ใส่ถาด พาเข้าพาน้ำเลย ไปพี่น้องจ้ะ จานห้องหน่อย ตักเอาต้มปอดไปกิน เด้อพี่น้องเด้อ สุกดีดีพี่น้อง สุกเรียบร้อยบริบูรณ์นะคะ น้ำนี่นัวแห้ง ปรุงน้ำเรียบร้อยแล้ว ดนแล้วบ่ได้กินต้มปอดหมูแล้วจ้ะก็เลยซื้อมาต้มลองเบิ่งแล้วจ้ะเนาะ แซ่บพี่น้องจ๋าแซ่บ เดี๋ยวไปงวดหน้าสาวเดือนก็จะซื้ออีกนะคะ เอามาต้ม แซ่บ ปอดหมูปอดหมู โอ้ย สุดยอดเลย ต้มใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้มปอดของเรา นี่นะคะทุกคน เรียบร้อยนะคะ สิมาปั่นกินกับข้าวจักหน่อยก่อนนะพี่น้อง นะคะ คืออยากข้าวแต่เช้าได้มื้อนี้เอาติ๊บข้าวเฮาบ่ทันได้เอาเข้ามาอยู่บ่ เอาติ๊บข้าวก่อนพี่น้องจ้า บ่แม่นเอาเข้ามาแล้ว บ่แม่นเอาเข้ามาแล้ว ไป ปิดไฟครัวก่อน ปิดไฟครัวก่อน อืม ลองซิมเบิ่งเนาะ แซ่บบ่พี่น้อง จักคำบ่ไปเอาซ้อนก่อน เอาซ้อนก่อนจ้ะเอาซ้อนก่อน นี่ก็เป็นคลิปบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ คลิปบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องจ้ะ แบบธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละ เนาะพี่น้อง ไม่ได้หยังมากมาย ทำคลิป ของเฮาก็ได้คลิปบ้านๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอขยับโต๊ะไปอีกก่อน โต๊ะเฮา นะคะ นี่ อ่ะยับมาพี่น้องมาเนี่ย นี่นะคะ ปอดปอดเปื่อยดีดี นัวล่ะ นัวแฮง อืม แซ่บอยู่ อืม ต้มไว้แต่เมื่อคืน เปื่อยค่ะ แซ่บ ข่าอ่อนอ่อน อืม ต้มใส่ข่าอ่อน ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด อืม หอมค่ะ อืม แซ่บ